สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายต้นฉบับ อสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือติดขัดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ เล่ม10 ตอนที่ 299 เวลา3 เดือน สองท่านที่อยู่ด้านข้างเป็นคนชนเผ่าของเธอหรือ เกาชิงถามด้วยรอยยิ้ม ใช่ หลัวเฟิงพยักหน้ารับ ช่วงนี้เงินฉันขาดมือ ขาดเท่าไหร่ว่ามาเลย ถ้าไม่ใช่ตัวเลขมากมายเกินไปนัก ถ้าไม่เกินพันล้านเหรียญมังกรดำ ฉันพอเคลียร์ให้ได้ ไม่เอาดอกเบี้ยแม้แต่แดงเดียว เกาชิงเอ่ยปากอย่างป๋า ปกติยืมเงินต้องเสียดอกเบี้ย เกาชิงเอ่ยปากแบบนี้เรียกว่าคบได้จริงๆ เปล่า ฉันอยากจะขายยานอวกาศรุ่นโบราณรุ่นเขามังกรดำ X81 ลำนั้น หลัวเฟิงบอก เฮ้ย เกาชิงตาแทบจะถลนออกมา เธอยอมขายหรือ นั่นมันของสะสมอายุตั้งล้านปีมาแล้วนะ ยังอุตส่าห์รักษามันได้สมบูรณ์ขนาดนี้ มันหาได้ยากมาก นับเป็นของรักของหวงของคนที่รักชอบยานอวกาศทุกคน ขอเตือนว่าอย่าขายดีกว่า ขายไปแล้วคิดจะซื้อกลับคืนมามันยากเย็นแสนเข็ญนัก หลัวเฟิงพูดไม่ออก คนรักชอบยานอวกาศ ความจริงตัวเขาไม่ได้มีความหลงใหลอะไรกับของเลิศหรูแบบนี้เลย ฉันพูดจริง เธอมีช่องทางขายไหมหลัวเฟิงถาม จะขายง่ายมาก เกาชิงสีหน้าจริงจัง แพร่ข่าวสารออกไปเดี๋ยวก็ขายได้เอง แต่ถ้าอยากจะขายให้ได้ราคาดี เออ ฉันเป็นสมาชิกของกลุ่มรักยานอวกาศหลายกลุ่มอยู่ ฉันจะช่วยกระจายข่าวให้ บอกพวกเขาให้รู้เรื่องนี้ คราวก่อนฉันยังเล่าเรื่องยานอวกาศของเธอ มีคนตื่นเต้นอยากจะซื้อทันที อย่างนั้นก็ต้องขอบคุณแล้ว หลัวเฟิงนึกดีใจ เออ เดี๋ยวนะ ขอเวลาฉันหน่อย เจรจาเสร็จเดี๋ยวฉันจะติดต่อเธอเอง จะหาราคาที่ดีที่สุดให้แน่นอน เกาชิงพูดด้วยความเชื่อมั่น การสื่อสารยุติ ในห้องพิเศษ เทพอัสนีอดสนใจไม่ได้ หลัวเฟิง เธอให้คนนี้ช่วยขาย ไม่กลัวเขาแอบตัดค้านายหน้าไปหรือ กลัวแล้วจะทำประโยชน์อะไร ก็ผมไม่มีช่องทางอื่นที่ดีนี่นา หลัวเฟิงยิ้ม ขอแค่ราคาใกล้เคียงกับที่คิดไว้ก็พอแล้ว เกาชิงคนนี้น่าจะไม่ใช่คนแบบนั้น ผ่านไปราว25 นาที ตี๊ด หลัวเฟิง เกาชิงขอเชื่อมต่อสื่อสาร ปปถาร้องบอก รับสายเลย หลัวเฟิงตาเป็นประกาย จอภาพปรากฏอยู่เบื้องหน้าเห็นหน้าตาของเกาชิง ทุกอย่างเรียบร้อย ฉันได้พูดคุยกับพี่น้องบนดาวนครหลวงของจักรวรรดิเขามังกรดำแล้ว เขายินดีให้ราคาสูงสุด 11,800 ล้านเหรียญมังกรดำ นี่คือราคาที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันติดต่อกับสหายหลายๆคน เกาชิงบอกกล่าว พวกนั้นไม่ใช่คนโง่ แพงกว่านี้คงไม่ยอมจ่าย ได้ ตกลงราคานี้ หลัวเฟิงรวบรัดอย่างหมดจด นี่คือหมายเลขติดต่อโครงข่ายจักรวาลจำลองของเขา เธอตกลงสัญญากับเขาแล้วกำหนดจุดมอบของเธอเองนะ เกาชิงว่าแล้วก็แจ้งหมายเลขติดต่อสื่อสารให้ หลังจากเจรจาเรียบร้อย หลัวเฟิงกับพวกก็กลับมายังโลก พวกเขาขับยานอวกาศสีเทาเงินลำนั้นไปยังดาวกล้วยไม้ขาวด้วยและระหว่างนี้คงต้องใช้ยานอวกาศสีเทาเงินลำนี้ไปก่อน 12 วันผ่านไป ลานจอดยานอวกาศดาวกล้วยไม้ขาว ดาวดวงนี้หนาวเย็นเหลือเกิน ประตูยานอวกาศที่มีลวดลายกระบี่สามเล่มเปิดออก เด็กหนุ่มในชุดแต่งกายหรูหราพร้อมบอดี้การ์ดระดับดาวฤกษ์ขั้นแปดอีกสองคนเดินตามออกมา เด็กคนนี้อ้วนจนปากกลมดิ๊ก ผมบนหัวหยิกเปียเล็กๆ หลายสิบเส้น บนหน้าผากมีลวดลายประหลาดอยู่ ท่านครับ ผู้รับผิดชอบยานจอดยานคอยยืนต้อนรับอยู่ด้านข้างอย่างมีมารยาท เด็กหนุ่มตัวอ้วนเหลือบมองผู้รับผิดชอบแวบหนึ่ง จากนั้นมองไปรอบๆอย่างไม่แยแส พอเห็นหน้าหลัวเฟิงกับพวกทั้งสามเดินมาจากที่ไกลออกไป ก็รีบตะโกนเรียก พี่น้องหลัวเฟิงที่รัก ดีใจเหลือเกินที่ได้เจอเธอ ว่าแล้วก็วิ่งเข้ามากอดหลัวเฟิงจนเต็มอก ดีใจที่ได้เจอเธอเหมือนกัน พี่น้องเคอไหล หลัวเฟิงเองก็กอดตอบ ไหนล่ะของรักของฉัน เด็กหนุ่มตาเป็นประกาย นี่ไง หลัวเฟิงชี้ไกลออกไป เด็กหนุ่มคนนี้รีบเหาะไปข้างๆ ยานมังกรดำสีดำสนิทลำนั้น ยื่นมือลูบไล้ตัวยาน พอเห็นลวดลายบนตัวยานเขาอดไม่ได้ที่จะชื่นชม โห โลหะอิเทียมดำบริสุทธิ์ สีดำอย่างเลิศหรู แล้วยังมีลวดลายมังกรดำรุ่นเอ็กซ์แบบดั้งเดิม ตอนนี้มีโอกาสพบเห็นได้ยากเหลือเกิน ดูแลได้ดีเหลือเกิน จุจุ แววตาอันตื่นเต้นของเด็กหนุ่มเป็นประกาย หลัวเฟิงเดินนำพาเด็กหนุ่มคนนี้ชมห้องหับต่างๆภายในยานมังกรดำ หลัวเฟิงรู้มาจากทางเกาชิงว่าเด็กหนุ่มคนนี้มาจากดาวนครหลวงของจักรวรรดิเขามังกรดำ มีพื้นเพใหญ่โตนัก สกุลของเด็กหนุ่มคนนี้แข็งแกร่งกว่าสกุลนัวแลนซันมากมาย แต่ว่าลูกหลานของสกุลใหญ่แบบนี้ คงไม่ถึงกับยอมไปผิดใจกับยอดนักรบระดับจักรวาลขั้นเก้าเพียงเพื่อคนที่เพิ่งรู้จักกันใหม่ๆคนเดียว 12,800 ล้าน เงินไปของมา เด็กหนุ่มเดินยิ้มออกมาจากประตูยาน ฉันเพิ่งจะโอนเงินเรียบร้อย 12,800 ล้านเหรียญมังกรดำอยู่ในบัญชีเธอแล้ว การซื้อขายลุล่วง เด็กหนุ่มผู้รักชอบยานอวกาศผู้นี้ ได้พายานอวกาศมังกรดำ X81 ของสะสมแสนรักของเขาไปจากดาวกล้วยไม้ขาวในขณะที่หลัวเฟิงก็รีบสั่งทำฐานหล่อเลี้ยงชีพตามแบบที่ต้องการทันที ฐานหล่อเลี้ยงชีพขนาดเล็กแบบซีสอง ขนาดมาตรฐานสำหรับบุคคล 5 ล้านคน สี่หลัง ราคาหลังละ 1,600 ล้านเหรียญมังกรดำ รวม 6,400 ล้านเหรียญมังกรดำ ฐานหล่อเลี้ยงชีพแบบซี ขนาดมาตรฐานจุคน 10 ล้านคน หนึ่งหลัง ราคา 2,600 ล้านเหรียญมังกรดำ ฐานหล่อเลี้ยงชีพแบบซี ขนาดมาตรฐานจุคน 4 ล้านคน หนึ่งหลัง ราคา 4,200 ล้านเหรียญมังกรดำ รวมทั้งสิ้น 13,200 ล้านเหรียญมังกรดำ บริษัทเทโลของพวกคุณ มีผู้อำนวยการระดับสองคนหนึ่งที่ชื่อรูดี้ ใช้หมายเลขสื่อสารในโครงข่ายจักรวาลจำลอง XXXXX มีทีท่าต่อลูกค้าแย่มาก ตอนที่เจรจาธุรกิจกับผู้จัดการใหญ่ของสำนักงานสาขาจักรวรรดิเขามังกรดำของบริษัทเทโล หลัวเฟิงได้ถือโอกาสร้องเรียนเรื่องนี้ด้วย คำพูดเหล่านี้เป็นความประสงค์ของเทพอัสนีผู้เป็นพี่รองที่เน้นย้ำเป็นพิเศษ ผู้อำนวยการรูดี้ผู้น่าสมเพช นับแต่เข้ามาเป็นพนักงานในบริษัทใหญ่อย่างบริษัทเทโลแห่งนี้ เขาก็ยิ้มยอได้ใจมาตลอด เพราะเป็นบริษัทที่เงินเดือนสูง โอกาสเติบโตสูง ทำให้มันดูแคลนคนในวัยเดียวกันส่วนใหญ่ แม้เขาจะเป็นแค่ระดับดาวเคราะห์ แต่เงินเดือนสูงกว่าระดับดาวฤกษ์ที่เป็นบอดี้การ์ดมากนัก จะไม่ให้ได้ใจได้อย่างไร แต่ว่าเจอลูกค้ารายใหญ่ที่ดีลการค้าเป็นหมื่นล้านร้องเรียนเข้า ผู้อำนวยการระดับสองอย่างเขาก็เด้งหลุดจากเก้าอี้ สิ่งที่เขาลืมไปคือ เมื่อทำการค้าต้องไม่เที่ยวดูถูกดูแคลนคนอื่น ต่อให้ไม่เจอกับหลัวเฟิง ได้เจอพวกอื่นเข้าก็ต้องชามข้าวแตกแบบนี้สักวัน เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้หลัวเฟิงทุ่มสมาธิอยู่แต่กับการฝึกฝนวิชา อาศัยการชี้แนะของปปถาจึงมีการพัฒนาระดับร่างกายด้วยประสิทธิภาพสูงสุด มีแต่ช่วงเวลาที่ต้องรับสินค้าถึงต้องออกไปข้างนอก พริบตาเดียวก็มาถึงวันที่ 24 ธันวา ปี 2062 เป็นค่ำคืนที่สงบสุข ทอดเวลาจากการมองถึงโลกของหน่วยผจญภัยของปูหลัว นัวลานสั้น ได้สักเดือนแล้ว อีกครั้งที่หลัวเฟิงกับพวกทั้งสามได้โดยสารยานอวกาศกลับมา ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉันจะสร้างฐานหล่อเลี้ยงชีพสักแห่งที่อเมริกา ฐานหล่อเลี้ยงชีพแห่งนี้มีมาตรฐานสำหรับจุคน 5 ล้านคนแน่นอน ในสถานการณ์พิเศษยังสามารถเพิ่มจำนวนคนเข้าไปได้ ที่ประเทศอินเดียก็จะสร้างฐานหล่อเลี้ยงชีพมาตรฐานจุ 5 ล้านคนเช่นเดียวกัน พื้นที่ของรัสเซียกับ EU อยู่ใกล้กัน ให้สร้างฐานหล่อเลี้ยงชีพมาตรฐานจุคน 10 ล้านคนใช้ร่วมกัน เอเชียมีประชากรหนาแน่น ทั้งเอเชียกับนครฐานทัพอื่นๆ รวมกันใช้ฐานหล่อเลี้ยงชีพมาตรฐานความจุ 50 ล้านคน นครฐานทัพในแอฟริกากับอเมริกาใต้ใช้ฐานหล่อเลี้ยงชีพมาตรฐานความจุ 50 ล้านคนร่วมกัน หลัวเฟิงได้ประกาศต่อผู้นำระดับสูงของโลกภายในตำหนักเทพสงคราม เทียบสัดส่วนประชากรแล้วประเทศจีนอาจจะได้เปรียบเล็กน้อย เพราะประชากรของรัสเซียกับ EU รวมกันแล้วมีจำนวนมากกว่าประเทศจีน แต่ทั้งสองฝ่ายก็ใช้ฐานหล่อเลี้ยงชีพมาตรฐานความจุ 10 ล้านคนเท่ากัน แต่บรรดาผู้นำก็ไม่สะดวกที่จะพูดอะไร เพราะฐานหล่อเลี้ยงชีพเหล่านี้หลัวเฟิงมอบให้พวกเขาฟรีๆ การมอบฐานหล่อเลี้ยงชีพก็คือคุณธรรม ถึงไม่มอบให้ก็โทษหลัวเฟิงไม่ได้ มีความจริงที่พวกเขาไม่รู้ ฐานหล่อเลี้ยงชีพของประเทศจีนนั้นเป็นแบบ C3 ส่วนฐานหล่อเลี้ยงชีพที่อื่นๆ เป็นแบบ C2 แม้ว่าแบบ C2 ยังพอฝืนต้านรับการโจมตีของนักรบระดับจักรวาลขั้นหนึ่งได้ แต่ก็ไม่อาจเทียบความแข็งแกร่งเท่า C3 ได้ ดาวโลกประเทศจีน ฐานหล่อเลี้ยงชีพ ความหวัง ตั้งอยู่ทางเหนือของนครฐานทัพเจียหนาน รูปร่างของฐานหล่อเลี้ยงชีพเหมือนป้อมปราการขนาดยักษ์ เป็นสีทองแดงทั้งหลัง กว้างยาวอยู่ประมาณ 2,000 เมตร ความสูงเกือบ 90 เมตร แบ่งเป็น 28 ชั้น มีพื้นที่ความจุเฉลี่ยต่อคนได้คนละ 10 ตารางเมตร ใช้ฐานหล่อเลี้ยงชีพลงไปใต้ดิน 16 ชั้น ในทางเดินที่กว้าง 6 เมตร มีผู้บริหารระดับสูงของประเทศจีนกำลังตรวจสอบอยู่ ท่านผู้นำ แบบนี้มันแออัดไปหน่อยหรือเปล่า ชายวัยกลางคนหนึ่งอดไม่ได้ถามขึ้น แออัด ผู้เฒ่าผมสีขาวยวงทั้งศีรษะส่ายหน้า นี่ก็แค่ใช้เตียงเสริมบนล่าง ซ้ายขวาเข้าไปให้ทุกห้องอยู่ได้สี่คน พื้นที่ใช้สอยส่วนกลางยังไม่ได้ใช้เลย จะเรียกว่าแออัดได้ยังไง ฐานหล่อเลี้ยงชีพตอนนี้จุได้ 40 ล้านคน นี่ยังเพิ่มได้อีก ถ้าเพิ่มอีกก็ไม่เหลือแม้แต่พื้นที่ส่วนกลางแล้ว ชายวัยกลางคนแย้ง ฐานหล่อเลี้ยงชีพที่ออกแบบไว้ มีส่วนที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางไว้ทำกิจกรรมได้ เพื่อให้คนที่อยู่อาศัยข้างในไม่รู้สึกแออัดเกินไป แออัดย่อมดีกว่าตาย ผู้เฒ่าผมสีเงินตวาดเสียงเบา มองดูภาพกระจกบนทางเดิน เห็นตัวเขาเองซึ่งเคยมีผมสีดำ ตอนนี้ขาวโพลนแล้ว จักรวาลยังเป็นพื้นที่ที่ชาวโลกรู้จัก แปลกหูแปลกตา หลัวเฟิง ทุกอย่างขอฝากไว้กับพวกคุณทั้งสามแล้ว ทั้งนักรบและผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคจากทุกประเทศบนโลกได้อพยพมายังฐานหล่อเลี้ยงชีพ เนื่องจากที่ผ่านมานักรบทั้งหลายต่างอาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน ดังนั้นการอพยพของนักรบนั้น คนทั่วไปจึงยังไม่ค่อยได้รู้เห็น เวลาเดินต่อไปเรื่อยๆ สามัญชนบนโลกยังคงใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติ ในขณะที่เหล่ายอดคนต่างโยกย้ายเข้าไปในยังฐานหล่อเลี้ยงชีพ หลัวเฟิงได้เดินตามทางถึงดาวมรกต ดาวที่อยู่ใต้การปกครองของจักรวรรดิเขามังกรดำ ซึ่งมีระยะใกล้ระบบสุริยะทางช้างเผือก มันเป็นดาวแกนกลางของดาวบริวารโดยรอบ มีฐานะเทียบเท่าดาวจักรวรรดิที่มีอารยธรรมเบื้องต้น ดาวมรกตมีระยะทางใกล้โลกมากกว่าดาวมังกรน้อย การเดินทางข้ามจักรวาลใช้เวลา5 วันเศษเท่านั้น บนดาวมรกต หลัวเฟิงไม่กล้าผ่อนคลายตนเอง พยายามยกระดับศักยภาพทางกายของตัวเองให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด หากบรรลุระดับดาวฤกษ์เมื่อไหร่ เขาสามารถเข้าถึงบัญชีธนาคารที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้บนดาวมรกตดวงนี้ แล้วยื่นขอเป็นเจ้าของโลกได้ทันที ในห้วงอวกาศ รอบๆดาวฤกษ์มีดาวเคราะห์8ดวงโคจรอยู่ ที่นี่คือระบบสุริยะจักรวาล แล้วมีดาวโลกเป็นดวงดาวที่มีสิ่งมีชีวิต ยานอวกาศประเภทยานรบขนาดใหญ่หนึ่งหน้าหนึ่งหลังกำลังบินไปในอวกาศด้วยความเร็วที่น่าเกรงขาม ศิษย์พี่โพล่า อีกราว2 ชั่วโมงกับอีก26 นาที ก็จะบรรลุถึงดวงดาวที่มีชีวิตดวงนั้น เห็นภาพแล้ว ดวงดาวสีฟ้าครามงดงามจริงๆ มันสวยงามมาก ยานรบของสกุลนัวแลนซันสองลำนี้ได้เดินทางมามากกว่า2 ปีในที่สุดก็มาถึงระบบสุริยะจักรวาล และวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2063